ยอมเอารถมาใหม่เพื่อสุดที่รักโดยเฉพาะ เอฟ ซี เขาก็รู้ว่าผมรักใครที่สุดแต่เพียงแต่พี่ไม่เอาผมเอง ในใจผมนะก้อยโฟ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยทำไมชื่อก้อยชื่อน้องก้อยชื่อน้องก้อย
ไม่ เขาไม่ห่างเหินไง
เหรอแล้วถ้าเกิดช่วงนึงเขาห่างเหินทำไง ตอนนี้ยอดวิวมึงเยอะมึงไม่มึงไม่เอากูเลยไม่ไดเล็กมาไม่เป็นไงพี่สบายดีไม่ไลค์รูปยังไม่ไลค์เลยอืมอืมความเก๊กอยู่เหมือนกันนะ
ไอ้แล้ว
อันอันนี้กูต้องบอกมึงก่อน
ไม่เก๊กใครเก๊ก
โอ้โห
ผมไม่เคยเก๊กกับพี่
มึงเก๊กอยู่
ผมไม่เคยเก๊ก
เอฟ ซี ขาหื่นมันคือวัวลืมตีนลืมกำพืชลืมบ้านเกิด
ผม สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Shareโลมานะครับ อี พี นี้คือ อี พี ที่เออผมรอคอยนะครับผมเนี่ยจริงๆเนี่ยผมอยากเจอเขามาตั้งแต่ ผมทำรายการน่าจะ อี พี หนึ่ง อี พี สองนั่นแหละแต่เอาตามตรงนะงอนกันอยู่ไม่กล้าชวนแต่ อี พี นี้จัดให้คุณโฟร์ ศกลรัตน์ คุณโฟเชิญครับ
พี่หิวน้ำเลยนิกกี้
มากินในนี้มากินในนี้นะมากินในนี้ให้ขึ้นรถก็ไม่ยอมขึ้นควบคุมลำบากครับผู้หญิงคนนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกด subscribe ด้วยนะครับกดไลค์ด้วยกดไลค์ทีเดียวกด subscribe ทีเดียวพอแต่ใครกด sub แล้วก็ไม่ต้องกดแล้วนะครับช่วงนี้ยอด sub ขึ้นช้ามาก ผ่านไปแล้วสองนาทีก็ยังไม่ยังไม่ยอมขึ้นรถ
ถ้ามันไม่เปลี่ยนเพลงกูไม่ขึ้น
ที่ฉันเรียกคุณแค่คนรวย พี่นะ พี่โฟไอโครงการพี่มันต้องใช้การ์ดปะ
เฮ้ยหน้ามึงอ่ะก็ออกได้เลย
บอกว่าขอวนก่อนได้ปะ
ไม่ได้ใช้
บอก
ใช้สมองก่อนใช้สมองคิดก่อนว่ามันอยู่ที่ไหน
อ๋ออยู่นี่
โอ๊ย
เกียร์โฟส่ง
โอ๊ยเสียเวลา
โนโน
ไม่แพ้
แต่สิพัทโทใช้ได้ไหม
ใช้ได้รำคาญใช้ได้
นี่วันนี้นะพี่โฟผมเนี่ยยอมเอารถมาใหม่เพื่อสุดที่รักโดยเฉพาะ
มึงอย่าพูดไปเรื่อยนะ
เอฟ ซี เขาก็รู้ว่าผมรักใครที่สุดแต่เพียงแต่พี่ไม่เอาผมเอง
เดี๋ยวพึ่งนะเราต้องเท้าความกันยาวมากเลยนะ
อ่าได้
ตั้งแต่แรกเลยมึงบอกอะไรพี่มาถ่าย YouTube ผมหน่อยผมจะดึงยอดวิว
เมื่อก่อน
เมื่อก่อน
ใช่
แล้วพอตอนนี้ยอดวิวมึงเยอะมึงไม่มึงไม่เอากูเลย
ผมไม่ได้ไปเอาพี่เลย
ไม่ไม่ไดเล็กมาไม่เป็นไงพี่สบายดีไม่ไลค์รูปยังไม่ไลค์เลยอืมอืมจริงไหม
ผมงอนไม่ผมงอนคุณ
โอ้โห
ผมงอนคุณคุณไม่รู้ว่าผมงอนคุณคุณโฟ
อย่าเพิ่งมาไปไหนเอาทางนี้
เมื่อก่อนคุณนะติดต่อกับผมบ่อยคุณทักผมมาบ้างคุณแซวผมบ้างมีใจ
ไม่ไม่นิกกี้เดี๋ยวพี่จะพูดก่อนนะคือพี่เป็นคนที่มีมารยาทพี่คุยเล่นกับนิกกี้ได้นะเพราะว่าน้องเดียใช่ไหมน้องเดียเขาบอกว่าโอ๊ยคุยเล่นกับพี่โฟไม่มีปัญหาเลยอ่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยเป็นแฟนกับเดียอยู่แล้วถ้าเกิดสองคนที่เดียไม่หึงเลยคือโฟกับไม
อ่าใช่ โฟกับน้องไม้ใช่พี่ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเป็นเพื่อนกันได้คุยกันได้พอ
ค์อ่า
นิกกี้พี่รู้ก่อนข่าวออกพอน้องไม้เป็นคนมาบอกพี่
ไม่พูดอะไร
พี่โฟรู้ป่ะไอ้นิกกี้ใคร
ไอ้นิกกี้ด้วยไอ้เหี้ยไอ้นิกกี้ด้วย
เออ พี่ก็บอกว่าพี่ไม่รู้พี่ไม่ค่อยได้เสือกจริงพี่โฟวันนี้ข่าววงในต้องในมากนะก้อยเขารู้ตัวหรือยังอีดอกว่าเขาคุยกับอีนิกกี้
คุยกันเออปกติคุณเป็นคนติดมากไม่รับอะไรงานอยู่แต่ร้านดอกไม้แต่ถ้ามีผมพี่รับทุกงานอ่าชอบ
ไอ้ ไม่จะบอกก่อนว่าเป็นคนรับงานเลือกงานที่ทำแล้วตัวเองสบายใจจะบอกว่างานไหนที่มีนิกกี้เนี่ยพี่จะไปเพราะพี่สบายใจ
อ่า
หนึ่งเป็นน้อง
นี่
สองเป็นเหมือนพวกทาสอ่ะ
ชาติรัก
เออไม่เหมือนว่าทาสอะไรอย่างเงี้ยที่จะด่าได้เหยียบได้ไม่เอาอย่าโดนอย่าโดนวันนี้กูแต่งตัวเรียบร้อยมาก
นวดนวดให้ปะนวดให้ สวยมาก
เพราะอะไรรู้ไหม
แต่ตัวน่ารักมากวันนี้น่ากอด
อุ้ยไอ้นิกกี้ อ่ะจบจบประเด็นนั้นจบ
ประเด็นนั้นจบคืออะไรไม่จบผมไม่จบผมอะมีเรื่องคุยกับคุณยาวๆ
จบ จบแล้วพี่จะบอกให้ว่าทุกวันนี้นะจะมี เอฟ ซี ขาหื่นของนิกกี้เนี่ยไดเรกมาหาพี่บ้างอยากให้มาออกช่องนิกกี้จังเลยเพราะว่าคิดถึงแต่พี่ก็พยายามบอกว่าเขาไม่ได้ชวนจริงไหมไม่เคยชวนพี่เลย
อ่าไม่ได้ชวนมา Shareโลมาจริง
อ้าวเห็นไหมทุกทุกคนค่ะ
งอนผมงอนเขา
เหมือนวัวลืมตีนเอางี้ดีกว่า
ไม่ได้วัวลืมตีนผมงอนคุณ
งอนเรื่องเหี้ยอะไร
เมื่อก่อน
โอ้ยน้ำลายน้ำลายน้ำลาย
เมื่อก่อนคุณคุยกับผมบ่อยแต่มันจะมีข่าวว่าคุณเลิกกับไทม์ไทยแล้วตอนนั้นคุณผอมมากแต่หลังจากที่คุณกลับมาดีกันเนี่ยเหมือนคุณรักไทม์ไทยเกินกว่าทุกครั้งพี่ติดแฟนเกินกว่า
ไม่ใช่ เอางี้เพราะว่านิกกี้อ่ะคุยกับผู้หญิงคนอื่นแล้วถ้าเกิดพี่ทักไปแล้วถ้าเกิดอยู่ด้วยกันมันดูไม่ดีเขาไม่รู้ว่าเราแบบว่าเป็นพี่น้องที่สนิทกัน
ไม่มี เขารู้
ไม่รู้ไม่รู้
เขารู้ว่าคุณไม่ได้คิดอะไรกับผมแต่ผมชอบคุณก้องสารัตน์ว่าธนกิจก้องเบญจพลน้องนิกกี้เรียงลำดับ
พี่ก้อง
ชอบพี่ก้องที่สุดไม่เคยมีแฟนโตกว่าเลยป่ะ
ไม่เคยที่พี่ไปปาร์ตี้บ้านเขาไง
ผมไม่ได้ไป
เราดังไงช่วงนั้นน่ะเราก็ไม่เอาใครเลยไง
แม่ผมไม่ได้คบใครบอกความจริงนะผมไม่ยุ่งใครในวงการบันเทิงอะผมไม่ยุ่งใครเลยรักแค่คุณที่ผ่านมา
ตอนออกเทียน้องไม้รักน้องไม้คนเดียว
ไอ้น้องไม้ก็รักติดแฟน
พี่เบื่อ
ใครห่างผมเลิกหมด
นี่นี่บ้านเชน
เหรอพี่เชนธนาเหรอพี่เชนหน้าหน้า
เออ ร้อยร้อยล้าน
น่ารักมากนะเขามาเป็นสปอนเซอร์ เอ็ม วี ให้ผมนะ
เออร้อยล้านร้อยล้าน
เออน่ารักน่ารักมากตรงนี้เลยเหรอ
เขาไปขโมยของบ้านเขาไหมล่ะ
บอกเขาดิผมอยากเป็นน้องชายเออแนะนำเลย
เขาไม่อยากได้น้องชายดิ
<laughs>
อ่ะพี่ก้องเสร็จปุ๊บก็น่าจะเป็นพี่ก๊อฟเบญจพลก่อนเขาน่ารักมากเขาลุ่มล่ามกับกูพอๆกับมึงเลยน้องโฟ มีไอ้นี่มาให้ลงลงให้พี่หน่อยน้องโฟ
เออเขาชอบให้ เนี่ยผมมาติดติดรีวิวให้เขาว่าอีกเยอะเลยอ่ะมีเสื้อมีปูหัวมีหลายอย่างมากพี่ก๊อฟอ่ะโปรเจกต์เยอะมาก
น้ำยาเป่าผม แล้วก็มีเออ ลงมาก็พี่ว่ายพี่ว่ายนี่ก็คืออ่ะลุงลังน้อยหน่อยอะไรเงี้ย
ผมน้อยสุด
น้อยสุดเลยเพราะว่าอะไรปะนิกกี้ไม่เอาใครเลยนิกกี้จะคุยกับพี่ต่อเมื่ออะไรพี่มาออกรายการผมหน่อย
รักผมน้อยสุด ไม่มี
มีมีแค่นี้ เอฟ ซี ขาอื่นฟังไว้เลยนะที่โฟไม่ค่อยได้ออกหรือไม่ค่อยได้คุยกับนิกกี้อ่ะเพราะตอนนี้นิกกี้มันดังแล้วพอมันดังปุ๊บเนี่ยมันเป็นเหมือนวัวลืมตีนนะทุกคน
ไม่ได้วัวลืมตีนคือผมงอนกับเขาผมงอนกับเขาผมยังรักคุณเสมอ
ลืมเลยลืมเลย ก็ ไม่ต้องรักไม่ต้องรักมาก
รักรัก
เฮ้ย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 เบาได้เบา
สมมุติว่าเป็นเล่นละครอ่ะพี่เป็นดาราแค่นี้ไม่ต้องเยอะแบบพี่น้องกอดกันวันนี้บทคือพี่น้องที่รักกันแต่คนก็มีแฟนแล้ว
ไม่พี่ก็จะดูว่าในบทละครอะตัวนั้นอะใครเล่นโฟน้องชายโฟเป็นนิกกี้นะรักกันมากก็เออกูเรื่องนี้กูไม่รับ
บทมันเป็นอย่างนี้ <laughs> คนรักกันสองคนแต่ติดว่ามีแฟนอยู่แล้วคบมานานกับวันนี้ที่รักเขามานานวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเหมือนกอดดีใจที่ได้เจอ
เรื่องจริงกูไม่รับเรื่องนี้เลย
พี่โฟครับ ผมดีใจนะครับ ที่ผมได้เจอพี่อีกครั้งหนึ่งอะ
อะไรอ่ะนี่เล่นละครแล้วเหรอ
ละครครับ
อุ้ยไม่น่าไม่มีคนจ้างเลยอ่ะฝืนมากเล่นได้แบบไม่ส่งอารมณ์สุด จะบอกว่าดูรายการ Shareโลมานะผู้หญิงขึ้นรถนิกกี้นะนิกกี้มองแต่นมเขา
มองนมใคร
หลายคนแล้วพี่สังเกตเลยพี่
ไม่มี
โอ้
ฝืนละถ้ามองนี่คือเผลอละเฮ้ยอยานิกกี้อยาอยาอยา
รู้ไหมมีแฟนคลับขาหื่นคนหนึ่งอะคอมเมนต์กูบอกว่าอะไรปะพี่โฟอะเป็นไพ่ตายของนิกกี้รอยอดวิวมันตกก่อนเดี๋ยวมันก็มาดึงพี่เอามาออกเองอะ
ใช่ ใช่ใช่
แต่ตอนนี้ไม่มียอดตกแล้วแหละ
มี
แม่มือก็มานั่งรถนั่งรถแล้ว
ทำไมถึงชอบผมเพราะอะไร
ก็คือหนึ่งเลยคุยเล่นได้ด่าได้เถียงกลับได้อะไรได้คุยสนุกเป็นคนชอบคุยสนุกแต่ถ้าเกิดสมมติแบบ มาเก๊กแต่หลังๆเก๊กอยู่เหมือนกันนะ
ไอ้แล้ว
อันอันนี้กูต้องบอกมึงก่อน
ไม่เก๊กใครเก๊ก
โอ้โห
ผมไม่เคยเก๊กกับพี่
มึงเก๊กอยู่
ผมไม่เคยเก๊ก
นิกกี้สมัยก่อนนะมึงน่ะไม่เก๊กเพราะมึงยังไม่ดังมึงจะ
ผมไม่เคยเก๊กกับพี่เลย
มึงจะทำตัวเล็กๆอะไรก็ได้ยังไงก็ได้
ผมว่ากับคุณผมอะไรก็ได้นะ
แยกห้องแต่งตัวเลยไม่นั่งรวมกัน
ไม่มี
ล่าสุดคุยกับพี่เฉพาะในรายการนอกรายการไม่คุยเลย
เนี่ยคุณไปพูดให้ เอฟ ซี ขาอื่นมาคิดว่าผมลืมตัวเรื่องจริงมันคืออะไรรู้ไหม
เอฟ ซี ขาหื่นมันคือวัวลืมตีนลืมกำพืชลืมบ้านเกิด
ผม รักโฟเสมอ
อืม
ในใจผมนะก้อยโฟ
เอ้ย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 ทำไมชื่อก้อยชื่อน้องก้อยขึ้นมาก่อน
ไม่ เขาไม่ห่างเหินไง
เหรอแล้วถ้าเกิดช่วงหนึ่งเขาห่างเหินทำไง
ไม้ที่ถามแล้วตอนนี้ไม้นิ่งมากเพราะว่านิสัยรวยนี่ไม้ก็ไม่โปรโมทให้โฟก็ไม่โปรโมทให้
ไม่ได้ส่งมา
พี่ต้องรู้ตัวเองว่านิกกี้ทำเพลงแล้วนะ
ตัวพี่ไม่ได้ดังเท่านิกกี้
ไอ้แก
get ป่ะ
เพลงหน้าเราผมทำคุณไม่ได้เป็นนางเอกมีผม
เพลงนี้มึงก็พูดแบบนี้เลยนิกกี้
ไม่ไม่เกรงใจ
น้องไมค์ก็บอกว่าอยากให้น้องไมค์มาเล่นเป็นนางเอก เอ็ม วี ถูกไหมของพี่ตอนเจอพี่ก็บอกว่าพี่โฟเล่นนางเอก เอ็ม วี ให้หน่อยแต่ปรากฏว่าออกมาจริงแล้วเป็นไง
จำไว้ว่าจะคลานกลับมา Listen baby tell me that what you need
ถ้าเกิดมึงยังโปรโมทเพลงอยู่กูจะกลับแล้วนะ
แต่ผมขอแก้ก่อนที่คุณบอกว่าผมเปลี่ยนห้องเนี่ยเรื่องจริงไม่ใช่ผมไปทำงานกับคุณงาน PUBG Mobile ถูกถูกต้องไหม
ถูกต้องแล้วมีห้องแต่งตัวสองห้องเขาก็จัดว่านิกกี้ทีฮอตโฟทำไทยสี่คนอยู่ด้วยกันแต่ปรากฏเข้าไปปุ๊บนิกกี้ไปอยู่อีกห้องหนึ่ง
อ่าถูกต้องไม่ใช่ แล้วแต่ เอฟ ซี ว่า เอฟ ซี เชื่อใครเรื่องจริงมันมีอยู่ว่าคุณโฟเนี่ยถ่ายรูปคุณจำได้นะช็อตนั้นช็อตโปรโมทคุณโฟถ่ายรูปตรงกลางนะครับแล้วก็มีคุณทำไทยแล้วก็มีพี่ป๊อปปี้สามคนผมด้วยความที่รักเขาไปยืนอยู่หลังกล้องถูกไหมผมไปบิ้วคุณ
ใช่มึงเสือกจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยว
ไม่ใช่เสือกไม่ใช่เสือกผมบิ้วอัพผมเชียร์
อยู่คนละพี่ไม่ต้องการกำลังใจหรือคนเชียร์เลยแล้ว
คือคือพอ
แล้วคุณมาทำไม
พอ เห็นเป็นพี่เนี่ยผมก็ต้องพี่โฟสู้ๆนะ
พี่ไม่ได้อยากได้
ต่อหน้าทำไทยคุณไม่เล่นกับผมเลยกลัวมากคุณกลัวที่แบบ
เขา
เบื้องลึกใต้จิตใจคุณมันจะหลุดว่า
ไม่ทีมงานบอกว่าเชิญคุณโฟเข้าในสตูได้เลยค่ะเขาพูดให้เข้าสตูจ้ะ
แต่ถ้าเป็นผมนะเชิญนิกกี้เข้าสตูไม่ถ่ายคัดรอโฟ
เอาจริงป่ะ เอฟ ซี ขาหื่นอีเนี่ยมันปากดีขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันแล้วนะจะบอกให้ที่ไปถ่ายรายการอ่ะตอนแรกกินข้าวจะขอแยกโต๊ะด้วยจนผู้จัดการพี่พี่เบิร์ดบอกว่านิกกี้นั่งด้วยกันสินั่งกินอ่ะยิ้มเลยมาเรื่องจริง
ไม่ไม่คุณไปโอ้โหคุณใส่ผมไปตกเป็นตะ
เรื่องจริงนี่
ผมไม่ใช่อย่างนั้นไม่มีทางอาฟังก่อน
อ่ะ
ผมนั่งกับคุณด้วยซ้ำพี่ทามนั่งผมยืนกินให้ให้ก็ได้ ด้วยซ้ำเรื่องจริงใช่ไหมถ้าไม่หัวเราะนี่คือเรื่องจริงผมจะตักข้าวให้พี่ด้วยซ้ำ ผมจะตักข้าวให้พี่กับไอ้ทามด้วยซ้ำพี่โฟ ผมไม่ยอมมันเพราะผมรู้ว่าพี่รักผมเลยยอม
เอางี้นิกกี้
เอาความจริงนะถ้าเป็นเรื่องจริงนะไอ้ไทม์นะผมต่อยล่วงผมต่อยคว่ำไอ้ต่อยตาปิด
เราต้องเอา เออ
ต่อยตายต่อยจนร้องเพลงไม่ได้อะแต่พอคอนเทนต์
เออ
YouTube ต้องยอมเขาเพราะเขาเป็นแฟนโฟ อ่าโอเคอย่างที่บอกแต่ว่าหนึ่งอย่างที่ผมรักโฟร์ ศกลรัตน์นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่โฟครับเป็นคนที่ไม่ค่อยรับงานอะไรถูกป่ะคุณคนติด
นิสัยดี ไม่พี่นิสัยดีถูกไหม
บางครั้งบางครั้งก็เยอะเยอะมาก
เยอะแปลว่าอะไร
ก็เยอะไงพี่เยอะกว่าดาราทั่วไปนะ
เยอะยังไงต้องบอกด้วย
เยอะมากเยอะมาก
พี่จะไปไหนทำอะไรพี่ถามให้ละเอียดรอบคอบหมดเลย
แต่ถ้ามีนิกกี้ทำงานไหม
ทำ
อ่า
อาจจะบอกให้ว่าทุกงานเลยเวลาติดต่อมาพี่จะถามว่าทำกับใครบ้างคะพอบอกมีนิกกี้ปุ๊บพี่รับเลยพี่ไม่ไม่ได้ถามถึงคนอื่นละงาน พับจี นะคุณโฟคะติดต่องานไว้นั่นไปกับไทม์ไทยไทม์ไทยพี่ยังเฉยๆพอบอกนิกกี้พี่บอกรับ
เฮ้ยดีมาก
เอ้ย มีตอนแรกมีก๊อฟพิชยะด้วย
อะไร
ก๊อฟก็ยังเฉยๆ
ก๊อฟกับผมรักใครมากกว่าคุณอ่ะกล้องนี้คุณ
กล้องไหนกล้องไหนบอกเลยกล้องไหน
ก๊อฟอ่ะ ก๊อฟกับนิกกี้รักใครมากกว่า
ถ้าตอนนี้รักนิกกี้ พูดจริงก๊อฟติดเมียยิ่งกว่ามึง
เหรอ
มาก
แฟนแต่แฟนเขาสวยเลย
เออก็แฟนเขาสวยเขาไม่เอาใครเลย
ถ้ามีผมพี่รับทุกงาน
พี่รับทุกงานถ้าเกิดไม่เชื่อไปดู
ปิ้งเย่นี่เสื้อคู่ที่รัก
เสื้อคู่เหี้ยอะไรเขาใส่กันยี่สิบกว่าคน
ไม่ค่ะเสื้อคู่ค่ะนิกกี้โฟค่ะเราสองคนนะครับจะไปออกรายการนะครับนี่คือรายการวาไรตี้สุดจี้ PUBG Mobile Win Together เป็นรายการที่จะรวบรวมนะทั้งดาราเซเลบทุกวงการนะตั้งแต่ซูเปอร์สตาร์อย่างเช่นนิกกี้
อุ้ยทำไมชื่อมึงขึ้นคนแรกเลยอะ
โฟ นักร้องนักร้องอ่ะมีโฟมีพีฮอตมีนิกกี้ไทม์ไทยแล้วก็มีนักแสดงมีนายแบบนางแบบแล้วก็เกมเมอร์มืออาชีพรวมกว่ายี่สิบเจ็ดคน
อ่ะ ทำไทย ก็ใช่ก็ที่บอกไงว่าวันนั้นที่เราไปกันอะ
โอ้โหมันเป็นไง
แล้วมันมีหลักฐานอยู่แล้วว่านิกกี้เนี่ยทำตัวดังขนาดไหนในรายการอะ
ยังไงผมทำอะไรผิด เอฟ ซี ต้องไปดูกันเองแล้วไปดูกันว่าโฟนเนี่ยหลงไทม์ไทยขนาดไหนผมเนี่ยยอมเจ็บยอมทุกอย่างเพื่อที่จะให้ไทม์ไทยมีเสียงหัวเราะผมตาเกือบบอด
ลูกค้าขอ
พี่แกล้งผมอะพี่รู้ไหมว่าผมตื่นมาแป้งอยู่ในตาผมเลย จริงๆเป็นเกมแบบโหดมันฮานะครับแบบที่คุณเนี่ยไม่เคยคิดมาก่อนนะครับว่าเกม พับจี จะเล่นแบบนี้ได้ด้วยโดยที่มีพี่โฟนะครับพี่ฮอต
อ่า
มีนิกกี้นะครับเป็นกัปตันทีมรู้สึกไงบ้างนะกัปตันทีม
กูบอกเลยตอนที่เขาติดต่อตอนแรกว่าเออเดี๋ยวติดต่อเกม พับจี นะเป็นกัปตันบอกอุ้ยตายแล้วกัปตันต้องทำอะไรมั้ยคะ
เออ
ไม่ต้องทำอะไรไม่มีอะไรยากแล้วก็มีลูกทีมนู่นนี่นั่นแล้วก็เลยโอเคงั้นลองดูพอไปกัปตันรู้ไหมว่านิกกี้เป็นกัปตันที่
อืม
พี่ไม่อยากใช้คำว่าโง่เพราะว่ามันดูดูถูกมากเป็นกัปตันที่ไม่ฉลาดเลย
เกมที่ผมจะได้ไทม์ไทยก็มีเก่งกว่าไทม์ไทย
เกมอะไร อันไหน
อ้าวคุณโฟคุณลืมไปแล้วไอ้ไทม์ไทยกับผมใครเล่นเกมเก่งกว่า
พี่ว่าทำไทย
ไปดูกันเองว่าผมกับไทม์ไทยใครจะเจ๋งกว่าเพอๆนะผมเก่งกว่าไทม์ไทยไอปอนด้วยนี่เรียกไอปอนแล้ว
ไอปอนเลยเฮ้ย
ไอปอนไอที่ผมให้เก่งนะพี่แท็กเก่งเติมเป็นล้านนะ
ไม่น่าลูกค้าต้องจ้างเขาหน่อยนะ
เติม เออเติมเป็นล้านไม่ที่จ้างแท็กไม่เอาค่าตัวนะขอชุดในเกม
เออ
ใครปาระเบิดใครปาระเบิด
ไปไปพี่ทิ้งหนูอ่ะ
ฟ้อง ทีมลุมแล้วทีมผมชนะโฟต้องบอกรักผมกลางรายการวันนี้ ไปรับชมความสนุกของพวกเรานะครับได้ที่ Facebook Fanpage PUBG Mobile ที เอช แล้วก็ YouTube นะครับชื่อ Channel ของเขานะครับ Official เป็นไงสำเนียง
เฮ้ยแต่พี่ชอบชัดเจนแล้วคนจะฟังออกง่าย
Official
ไม่เอาไม่เอา
Official
เออ
Official PUBG Mobile Thailand ที่สำคัญคืออย่าลืมนะไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไป Subscribe ช่องเขาด้วยแล้วคุณจะพบกับความสนุกความมันแบบนี้ได้เรื่อยๆทางแฟนเพจ PUBG Mobile แล้วมาติดตามกันนะครับว่า PUBG Mobile เนี่ยเป็นมากกว่าเกมจะเป็นอะไรได้บ้างนี่นี่กินไก่นี่
นี่ นี่ นี่บอกเลยว่าอันเนี้ยมีมูลค่ามากนะ
เออเป็นพันนะเป็นพันเป็นพันนะ
เอาไปขายกันในเว็บได้หลายบาทเลยนะ
เออ เออเออเออ
แล้วทำไมเราไม่เอาไปขายกันบ้างวะนี่ตอนแรกอ่ะพี่งงว่าทำไมเขาต้องเขียนว่า winner winner chicken dinner คนชนะเวลาชนะอ้าวไม่เคยชนะลืมไปเลยเลยไม่เคยได้เลยไม่เคยได้ยินว่าเวลาเขาชนะเนี่ยเขาจะพูดคำนี้
ไปดูเองว่าผมกับโฟนเนี่ยใครชนะเขาขิงเก่งเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันแล้วเอางี้ผมนี่ผมแจกด้วยอะ
เอ้ยจริงเหรอ
ผมแจก เอฟ ซี ขาหื่นด้วยคอมเมนต์เข้ามา
แค่คอมเมนต์ด่านิกกี้อันไหนถูกใจโฟก็คือรับไปเลย
ได้แต่พี่ต้องเข้ามาอ่านนะเอาเปล่า
ไม่เอาพี่อ่ะเคยเข้าไปอ่านเว้ยอะไร
เพราะอะไรอย่างนี้ดีกว่าเพราะอะไร เอฟ ซี ขาหื่นถึงรักโฟเอางี้ดีกว่า
อ่ะ
ถ้าเอางี้เลย
โอ๊ยอะไรกันแน่
ถ้านิกกี้กับโฟมีลูกด้วยกันลูกชื่ออะไร
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้ยงั้นก็ไม่ต้องแจกไม่ต้องแจก
ทำไมอ่ะ เรื่องสมมุติทำไมอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
เอาทำไมล่ะนิโก้นี่ ใครที่อยากลองเล่นนะครับหรือว่ากำลังหาเกมเล่นกับเพื่อนสนุกๆแบบที่นิกกี้กับพี่โฟเล่นกันนะครับสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับที่ PUBG Mobile P U B G M O B I L E PUBG Mobile
เฮ้ยพี่ภูมิใจมากเลยสะกดถูกอ่ะ
สะกดถูกผมภาษาอังกฤษผมได้
เก่งมากพี่ชอบรายการที่ไอ้ teacher อะไรนั่น
Teacher I love you
ดีมาก
เดี๋ยวทำต่อพี่มองพี่พี่มาออกได้ไหม
ดีมาก ไม่เอาหาพวกฝรั่งเงี้ยสนุกมากไอ้เมาดูดีพี่ชอบ
ไอ้มากับผมใครฉลาดวะ
พี่ว่านิกกี้ละ
เออผมได้
<laughs> ไม่เอา
นี่จะรักแต่มือกันหน่อยอ่ะนี่คือเกมเอาชีวิตรอดอันดับหนึ่งบนมือถือนะครับดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่
เฮ้ย
App Store แล้วก็ Play Store นะครับพี่โฟว่าไอ้เต้นนิสัยรวยกับผมเลย
อืมเดี๋ยวพี่พี่ไม่ว่างพี่จะกลับแล้ว
เอ้าอะไรอ่ะ
อันนี้เรื่องจริง
กอดพี่จริง
ก่อนกูตีนยันหน้ามึงจริงนะ
ไม่สนนะผมมันเขี้ยวนะเอาสิเอาละ
อ่ะปาไปเต้นไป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 
ผมเออเออ นี่นี่นี่แต่ผมทองน่ารักมากผมทองอ่ะ
กูไม่เต้นเลยอีกควาย
เอาอีกแล้ว
ไปแล้ว
เอาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยโฟ ก่อนจากกันวันนี้ยังไงก็ตามคุณต้องเต้นคุณต้องยิ้มหน่อยคุณโฟ
เหนื่อยแล้วอยากกลับบ้าน
ถ้ายิ้มน่ารักมากยิ้มหน่อยเออยิ้มหน่อยเดี๋ยวผมจะสอนเต้นเพลงนิสัยรวย
อ้าวถามก่อนถ้าเกิดจะมาสอนพี่เต้นต้องถามพี่ก่อนว่าพี่อยากเต้นไหม
ลง TikTok ก็แล้วแต่คุณคุณแสดงความรักกับผมหรือเปล่า
ไม่อยากเต้น
แต่ผมรักคุณเหมือนเดิม
โอ้ยอย่ามาพูดเลยเต้นคู่จริงๆก็มีทำคู่ใครไปแล้วอะ
ผมไม่เคยซื้อดอกไม้ร้านอื่นเลยมีแต่ร้าน Morning Glory by Four
ซื้อ ร้านฟอสามช่อค่ะอย่าให้พูดชื่อนะมีใครบ้างสามช่อนั้นอะ
นานแล้ว
เราดูวันไทยปีนี้ว่าจะช่อเดียวหรือเปล่านิกกี้ต้องซื้อนะอ่ะสัญญากันก่อน
อ่าซื้อ สัญญา
ถ้าเกิดพี่เต้นคลิปนี้วาเลนไทน์ต้องซื้อดอกไม้พี่
ช่อเดียวช่อใหญ่ๆให้คนคนเดียว
สองหมื่นบาทช่อสองหมื่นบาท
จับจัดให้ สองหมื่นอ่ะผมพี่ผมซื้อดอกไม้พี่สองหมื่นแต่มือ
สองหมื่นช่อเดียวพอ
สองหมื่นซื้อให้ อ่ะผมซื้อพี่
อย่าหลายใจพี่ไม่ชอบ
แต่พี่แต่พี่ต้องเล่นกับผมนะ
อะไรหรอ
เต้นเต้น
สอนสอนสอนเอ้ยเอ้ย
listen baby listen listen คือฟังภาษาอังกฤษ listen ไทยแปลว่าฟังเข้าใจปะ listen baby
เออ มันขนลุกอีดอก
ไทยก็แต่งตัวน่ารักน่าชอบ
เฮ้ยจับ
listen baby
เฮ้ย
tell
เหมือนโขนเหมือนกันเนาะท่าเนี้ยไปทีดิ
listen baby
มันโขนเลยเพลงอะไรเนี่ย
listen คุณอย่าพูดหยาบนะเดี๋ยวพอผมตัดคุณหยาบคุณต้องฮอนผมอีกเดี๋ยวกูก็จะไปลบคลิปกูอีกหลายคนในพวกดารารุ่นเก่าเนี่ย
หยาบได้ หยาบได้ หยาบได้
ต้องรักษาภาพลักษณ์
หยาบได้นิดหน่อยอันไหนที่มันเยอะเกินไปก็ต้องตุ๊ดอย่างนี้ให้พี่หน่อย
นี่เอาโอเคหนึ่งสองสาม listen baby tell me it's what you need <laughs> อยากจะโชว์ hand sign เป็น L O V E นี่
ยากชิบเป่ง
พี่ชอบดีไซน์รวยอวยอวยอวย
นิ้วอะไรอะนิ้วนาง
นิ้วนางนิ้วนาง
ตกใจเลย
หรือจะนิ้วก้อย
อุ้ย
ด้วยความที่เขาเป็นอดีตดูโออันดับหนึ่งของประเทศ
เอาว่าสัมภาษณ์มดป่ะอยากสัมภาษณ์มดป่ะให้พี่เอามาให้
เอออยากเอาอยากเอามันออก
ได้
ได้เอาพูดจริง
แต่ไม่ต้องด่ากูให้มันฟังเยอะถามคำเดียวเอาทำไทยเต้นไหม
ไม่เอา ไอ้ทำไทยไม่เอา
จำไว้ว่ายังคลานกลับมา
Listen baby girl tell me what you need ก็อยากจะโชว์ hands แบบ L O V E ยอดเธอพี่วันละนิดขนาดเราหน้าตาดีแต่ชีชอบนิสัยรวย ชีชอบนิสัยรวย ชีชอบนิสัยรวย ชีชอบนิสัยรวย
นะก่อนนะก่อน ขอบคุณคุณโฟมากนะครับวันนี้ที่ยอมมาออก Shareโลมาผมรู้ว่าพี่อยากออกมาตลอดเพราะคุณไม่พูดคนเดียวในในคลิปไง
ว่าเขาคงไม่อยากได้เราไปออกแล้วแหละ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งแล้วไง
ไม่ใช่ก็เขาถามมาว่าทำไมไม่ออกรายการ Shareโลมาเลยพี่ก็บอกว่านิกกี้เขาไม่ได้เชิญจะไปออกได้ยังไงวะ
ครับพี่น้องไม่ต้องคิดอะไรวันนี้ขอบคุณพี่มากพี่โฟ
เออเออขอบใจมากไป ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเด้งขึ้นก็ได้
ฝากช่องยังฝากช่องเฮ้ยไม่ได้ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย เอฟ ซี ขาหื่นคะถ้าเกิดอยากเจอโฟมาออกช่องนิกกี้บ่อยๆนะคะก็ช่วยไปเม้นแล้วก็ไปดู YouTube โฟด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดโฟดังเมื่อไหร่เนี่ยนิกกี้เขาถึงจะยอมให้โฟมาออกช่องเขานะคะช่องโฟสกลรัตน์นะคะก็ฝากด้วย
น่ารักมาก
แล้วก็ทำไทยสไนเปอร์นะคะก็ทำไทยเล่นเกมก็ฝากไปดูทำไทยเล่นเกมด้วย